ใช่ไอเคกูพูดตรงนะมึงอ่ะควรจะเป็นความเร็วในการคานด้วยอันนี้กูพูดจริง
กูต้องใช้ไอ้นี่ว่ะความเร็วในการชุบชีวิตเพื่อนเพิ่มขึ้นว่ะ
ไอสัตว์กูไม่อยากจะพูดตั้งแต่ดารากาศแล้วเรื่องมึงไอไปพักเลยสัตว์ ดูภาพไอเคตายเดี๋ยว
เข้ามา
ไอพี่พี่มันลงมาแล้วพี่มันลงมาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วจบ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 วิว
อ่ะไปก็ไปวะ
ไอ้พี่มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ไหนแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
วะไหนวะ
กูได้ยินแล้วอ้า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 ว stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ devour เกมผีที่ทุกคนรอคอยเกมผีที่ใจร้าวคนนี้ต้องมาแสดงท่าทีตกใจเพื่อเอาใจทุกคนตอนนี้ด่านใหม่และผีใหม่ได้มาแล้ว ผมก็ขอสัญญาว่าการแสดงครั้งนี้จะยังคงแนบเนียนเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยแล้วก็ทุกคนครับเกมผีนี้นะครับผมอาจจะเป็นเกมผีสุดท้ายนะครับทุกคนที่ เราจะได้เจอกับน้องเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเกมส่งท้ายนะผมเก้าอี้ของผม อันนี้ก็ผูกพันกับผมมากนะครับทั้งผ่านการรักนะครับผมทนุถนอม จูบทุกวันนอนกับมันนะครับผมอีกนิดนึงก็เรียกว่าได้กับมันแล้วนะครับเรียกว่า เป็นเก้าอี้แห่งความทรงจำนะครับผมไม่เคยทำอะไรไม่ดีใส่นะครับมีแต่ความทรงจำดีๆนะครับผมวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ กอดเก้าอี้นะครับ เตรียมซื้อใหม่ละซื้อใหม่แล้วไม่ไหว อ่ะทุกคนครับนับถอยหลังพร้อมกันห้าวินาทีห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะ ตกใจให้ดูนะเพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังมากทุกคนว่าวันนี้จะมีอะไรตกใจเยอะนะ
perk เนี้ย
มี perk พี่เดี๋ยวในเกมนี้มี
เปิดอะไรวะพี่
perk ด้วยเหรอ
ใช่ใช่มันมีความเร็วในการคลานเพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เย้เท่ความเร็วในการคลานได้
เร็วในการ
ไอ้เหี้ยฮาใช่ไอเคกูพูดตรงนะมึงอ่ะควรจะเป็นความเร็วในการคานด้วยอันนี้กูพูดจริง
กูต้องใช้ไอ้นี่ว่ะความเร็วในการชุบชีวิตเพื่อนเพิ่มขึ้นว่ะ
ไอ้สัตว์กูไม่อยากจะพูดตั้งแต่ดารากาศแล้วเรื่องมึงไอ้ไปพักเลยสัตว์
ไอเคตั้งแต่เล่นเกมนี้มากูยังไม่เคยเห็นมึงชุบเพื่อนเลย กูเห็นมึงล้มให้ชุบตลอดเลย
เฮ้ยไอเคมึงใช้นี่ดินี่ไงหลังจากถูกช่วยขึ้นมาจะได้รับความเร็วขึ้นที่เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือกูชีวิตกูมีแต่ตายใช่ไหม
เออมึงไม่มีอื่นแล้วชีวิตมึงอะเฮียอย่าอย่าเรื่องเยอะเดี๋ยวผมไอ้นี่แล้วกันพี่ผมอะไรวะเอ่อได้รับความเร็วขึ้นที่
กูถามจริงโอเค
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถือไอเทมพิธีกรรมเพราะผมเป็นนักทำ quest อยู่แล้ว
อ่า จริงเหรอวะ
ระยะการ
ตั้งแต่ Among Us
Among Us เนี่ย
มึงตั้งแต่เอามอก
กูไม่เคยเห็นมึงทำ quest เลย
ทำตลอดลูกเพจก็รู้ว่าทำตลอดพี่โอ้โห
กูไม่เคยเห็น โอ้โหโคตรมืด
เรียกได้ว่ามองไม่เห็นหอกอะไรเลย
เชี่ยมืดสัตว์
มืดเชียเชียกด F อีกแล้ว
คือถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เปิดไฟฉายคือมึงอย่าคิดว่ามึงจะเห็นเลย
เอ้ย
ไหนพี่ลองปิดไฟฉายพร้อมกันดิอ่ะปิดพร้อมกันนะหนึ่ง
ผู้หญิงโกรธนิสัย
หนึ่ง
โอ้โห
สองสาม
สาม โอ้โหไอ้เหี้ย
เจอผีแล้วตัวหนึ่ง
พี่ไอตัวนี้ตามมาตั้งแต่ อี พี สองแล้วเหรอ
ใช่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 
เชี่ยเชี่ย
โอ้ตัวนี้น่ากลัว
ไม่นะ อี พีหัวแดงออกไป
ต้องส่องไฟไปหน้ามันส่องไฟหน้ามัน
ไป
ฉันจะกินตับแก
ยู วี
พี่เรารอ save ยู วี ไว้ผมใช้ ยู วี หมดแล้ว
เอ้า โอ้โห หลังจากที่ใช้ ยู วี ฉายที่หน้าของคุณนะครับทำให้ดิฉันเห็นร่องรอยอันหยาบกร้านบนผิว
โอ้ พี่จอยหน้าแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
ใกล้เกินมันก็ใกล้เกินบางที
พี่ไปนอนเถอะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า
พี่จอยทาครีม ทา
อันนี้คือถ้ามึงมองหน้าขนาดนี้จะลืมแล้วว่าเล่นเกมผีกันเนี่ย
ไหนดูดิ
กูกูกูไอ้เหี้ยมันไงกูไอ้สัตว์จะแยงเชี่ย
ต้องใช้
เพิ่มเสียงให้
พี่
กุญแจ
คนดูแบบ
มันจะเชี่ยมากนะพี่ถ้าสมมติว่าแม่งสามารถแบบหยิบปืนมายิงเราได้นะ
กูว่ากูว่าใช่อ่ะกูว่ากูว่าได้อะ
เอ้ย เอ้า ไอ้นี่หลบได้เหรอ
ไอ้เหี้ยจองจองก่อนเลยจองก่อนเลย เฮ้ยพี่
อุ้ย
อะไรอะไรอะไร
ได้ยินเสียงปะ
โอ้ยซาลูนว่ะมันอยู่ในซาลูนเหรอวะ
ไอเคเขาบอกว่ามึงอ่ะเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือสุดเว้ยมึงต้องเดินเข้าไปเว้ย
โอ้มึงไอ้เหี้ยมีเสียง
พี่จอยพี่จอยเคยเป็นผีมาก่อนอ่ะพี่จอยต้องเห็นพวกเดียวกันเองนี่พี่จอยเคยเป็นผีมาก่อนอ่ะ
พี่จอย พี่จอยพูดแล้วว่าผู้หญิงพี่จอยก็เข้าดิพี่จอยไปเลยพี่จอยเป็นผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
lady first ดิ
เอาวะนี่ไง นี่เกียอะไรได้เฟิร์สเหมือนกัน
ผมแมรี่ที่รักผมต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ส่งจดหมายถึง
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ผีไม้ไม้ไม้ไอ้ไม้ผีไม้ไม้ไม้
จดหมายถึง พี่อาย
ไอ้ไอ้โรสแม่งวิ่งแบบ ไอ้เด็กตาสมบูรณ์เวน
ผมกำลังอ่านข้อมูลที่สำคัญอยู่ ในระยะหลังๆวันนี้พวกเราดูเหมือนจะมีโชคอันเอามากๆชนิดที่ว่าเรื่องดีๆหลายอย่างเข้ามาแบบไหลมาเทมาเรียกว่ายุทองเลยก็ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หลอนหลอนตอนนี้หลอนไปหมด
ไม่ชัดเลยนะอ่านไม่เป็นภาษาเลยเวน
ไม่เอาอ่ะอ่านไม่มีเว้นวรรคแล้วอ่ะ
แล้วแล้วแล้วพูด ทุกคนต่างยึดมั่นในคำพูดทุกการกระทำของผมเหมือนกับว่าผม
เชี่ย
ไอ้ของมึงนี่
อะไรอะไร อะไร
เอาจอยแกล้งไอ้ไม้ให้ฉัน
ไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้ว
ผมเป็นศาสดาหรือประกาศอะไรทำนองนั้นมันต้องมีพลังอะไรสักอย่างอยู่ในคำและสัญลักษณ์พวกนั้นแน่ๆอ่าอันเนี้ยมันเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
กูว่าข้างบนใช่ไหมกูว่าข้างบน
ไม่ไอ้ไม้มันแกล้งไปเดินเดินไปที่นี่ไว้พี่เปียโนอุ้ย
เสียงมาจริง
ไม่พี่พี่พี่ผมผมไม่ได้ทำอะไรพี่ผมแค่เดินไปตรงเปียโนพี่แค่แค่นั้นพี่ผมทำแค่นั้นผมทำแค่นั้นจริง
กูว่ามาจริง กูว่ามาจริงกูว่ามาจริงไอ้เหี้ยว่ามาจริงแล้ว
ไปแล้วนะกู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 ไปแล้วนะ
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ ไอ้ไม้กูจะบอกว่า
ไอ้จอยกูรู้มึงจะเข้าตู้
กูไปแล้วนะ
คือกูคือกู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 ไม่ได้ทำอะไรจริงๆเปิดประตูสิเฮียเปิด
ไปก่อนละ
เปิดดิ
เปิดเปิดประตู เปิดประตู เฮียพี่คือคือผมว่าพยายามเดินดูดู เดินไปดูตรงเปียโนว่ามันว่ามันขยับเองได้ยังไงสรุปคือพอผมเดินไปปุ๊บอะเพลงมันดับเลย
ทำไมทุกคนเดินถอยหลังอะ
อ่ะไปพร้อมกันโอเคไปพร้อมกันนะพี่โอเคปะ
อ่ะไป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 กูเดินกูเดินตามน้องอ้วนน้องอ้วน
เดินตาม คุณเดินตามน้องอ้วนน้องอ้วนนำเลย
เร็วสิ
เดินเร็วๆดิอ้วน เออมันไม่มีอะไรหรอกปะโถผีเผลอ
ไม่มีอะไรหรอกแม่งยิงยิง ยู วี ก่อนเลย
มันจะล้มแต่ตอนแรก
ผมว่ามันไอ้นี่พี่นั่งเก้าอี้โยกปะ พี่อาไอ้พี่อาเข้าตู้ไปแล้ว
เสียเลย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยรอยเท้ารอยเท้าเดิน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 จริงเดินจริง
เอามึงออกไปข้างนอกทำไมเนี่ย
แสดงว่ามันต้องขึ้นนะพี่มันต้องขึ้นปะ
ต้องขึ้นมันต้องขึ้นข้างบน ดนตรีเปลี่ยนว่ะ
ดีปะ
แสดงว่าคนนี้อาจจะมีดนตรีในหัวใจพี่
มันมืดมากเลยอ่ะ
เออ เฮ้ย
เสียงฮ่า
where are you
สักห้องหนึ่งอะไหมไฟดับว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาละเอาละใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
แล้วใครเปิด ยู วี เล่นเนี่ย
พี่อังสู้ๆพี่พี่อังสู้ๆ
Phasmophobia
ไป
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้เชี่ยไฟกระพริบ
ห้องโล่งห้องโล่งห้องมีตู้
ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
มีเอ้ยมีกุญแจอะ
กุญแจ
ไฟไฟดับ
อ้าวไฟ
อยู่ไหน
ไปละกูไปละ
ไฟดับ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 กูมองไม่เห็นเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหน
เนี่ยจะอยู่ข้างๆพี่อังพี่อย่าไปไหนนะ
อยู่อยู่
พี่อยู่กับหนู
กูมองไม่เห็นเลยไฟดับ
พี่อยู่กับหนู
ไปไหน
กูขอร้อง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนกูล่อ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 น
ขยับ
อยู่ไหนหยุด
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูเห็นหัวส้มๆอยู่อะกูไม่รู้คือใคร
เอางี้กูก็
กูดิกูกู
กูก็เห็นหัวส้มๆเดินไปตรงหัวส้มๆโอเคปะ
แป๊บนึงนะพี่เอ่อตอนนี้คือทุกคนจอดำหมดไหม
ใช่
ดำดิมืดมาก
ผมว่าเกมค้าง
ถ้ากูเล่นไงอะ
ที่กูเจอหน้าต่างอะแต่ว่า
ว้า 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 ว้า
ไม่โดนเหรอ
ไหน
ไม่เจออะไร
ไม่รู้พี่
เอาเมื่อกี้มึงเจออะไรเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้
ที่แบบ
ไม่รู้คือเมื่อกี้มีคนได้ยินเสียงว่าว่ามันเป็นเสียงมันเสียงตึงแล้วเหมือนเป็นผีโผล่มา
ทำไม
ได้ยินดิได้ยิน
แสดงว่าผมว่าเมื่อกี้อาจจะเป็นจอมืดพี่แล้วอาจจะมีสักคนเดินไปเจอมันพอดีหรือเปล่าเหมือนไปปลดผนึกมันอะเพราะเมื่อกี้มันมืดทุกคนเลยจริงป่ะเราไม่เห็นเลยเลย
เอ
acting เมื่อกี้แกล้งแสดงทุกคนแสดงเดี๋ยวไม่ฮาใช่ปะเมื่อกี้ไม่กลัวพวกเราไม่กลัวความมืดเลยเมื่อกี้ใช่ปะ Hello Hello my friend เฮ้ยพี่คุกว่ะคุกว่ะ
พี่ดีพี่ดี
เฮ้ยพี่ผมเจอไอ้นี่พี่เกือกม้า
แสดงว่า
นะ
อ๋อเกือกม้าคือไอ้นี่ไงพี่ไอ้โบนัสใช่ปะหลอกมามาโผล่เลยได้ป่ะอยากตกใจว่า
โหแต่แม่งแบบ
แล้วแล้วคิดว่าเมื่อกี้จะทำให้ผมขวัญอ่อนได้เหรอ
แม่งมืดแม่งมืดแบบมองไม่เห็นเลยอะข้างหน้า
ตอนมันโผล่มามันอาจถือไฟมาก็ได้พี่
ถือปืน
ทอง
ที่ถ้ามัน jump scare สักสักทีหนึ่งนะไม่
อันนี้เป็น
อ๋ออ๋อธนาคารธนาคาร
ธนาคาร
ธนาคาร
รวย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  โอเคผมเติมทางไปจ่ายละ
ฝั่งนี้มีคุกด้วย
ตรงนี้มีสะพานนะตรงนี้มี
ไปพี่ไป
อันนี้ดูยังเฮ้ยทางนี้ยังไม่ดูเลย
สะพาน
เดี๋ยวสะพานมันตกนะเว้ยเดินหลายคนอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่หล่นหล่นหล่นไปอาจจะแบบว่าลงไปสู่ห้วงแห่งความตายหรือเปล่า
โดดเลยไอ้ไม้มึงโดดก่อนเลยโอ้กูไม่กล้าลงไปเลยกูไม่รู้ว่าโผล่ไหนเลยอ่ะ
ฉันว่าเราต้องลงไปเว้ย
เฮ้ยพี่มีทางต่อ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 
เอ้า
ว้ายไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยของจริงของจริงผีผีน้อยผีน้อย
ตกใจ นี่ไงฉาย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 
อ๋อ
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้มีแค่ตัวนี้
เออ
เออเมื่อกี้ตัวใหญ่พี่เมื่อกี้ตัวใหญ่จริงๆเมื่อกี้ตัวใหญ่จริง
ไม่ได้มีแค่ตัวนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้มึงเนี่ยทำไมมันเดินเนี่ย
มาแล้วถือปืนด้วย
หรือเราต้องไปคุยกับมันก่อนเหรอ
เออได้สิพี่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เข้าไปคุยดินี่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 สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเดินกลับมันเดินกลับ
พี่มันเหมือนอันเดอร์เทเกอร์เลยพี่
ไอ้เหี้ยเหมือน Mister X เลย อะไรทำไม
ไม่เห็นทำอะไรเลย
เออเห็นมาอุ้ย
โอเคมันยิงอ่ะมันจะจะยิงพี่ละ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
อ้าว
เรียบร้อย
โอเคผีตัวนี้แม่งไม่กัดแม่งยิงทิ้ง
ไอ้ เหี้ยอะไรวะ จังหวะแบบเงียบๆแล้วยิงพี่อังโดนลากหัวคมๆ
กู ชอบ มันมี jump scare ป่ะพี่พี่อังเมื่อกี้
ไม่มีเลยยิงยิงคือปั้งเดียวแล้วกูก็ลงไปนอน
อ้าวอย่างงี้ก็ไม่ตกใจอะดิ
อ๋อแสดง น่าจะมีฉากไล่ล่าอย่างอื่นที่ไม่ใช่การยิงแบบนี้
Are you sure about that?
ชัวร์
ว้าย
กูว่ากูว่าไอ้ jump scare เนี่ยบาร์ไอ้ตัวพวกนี้แหละ
สอง นะ
ว่าไม่ต้องต้องเผาตามตำแหน่งเว้ย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยทำไมมันเริ่มอ่ะ
เชี่ยเชี่ย
มันล่าว่ะนี่มันล่าแล้วว่ะ
เชี่ยเชี่ย
ไอ้จอยกูรู้
ไอ้พี่จอยเข้าประตูไปแล้ว
ไอ้ไม้มึงอยู่ไหนไอ้ไม้มึงอยู่ไหน
กูอยู่ชั้นสองไอ้เคอยู่ชั้นสองขึ้นมาตรงระเบียงระเบียง
ระเบียงมีอะไร
ไม่มีอะไรก็ขึ้นไปแอบในระเบียงมันแอบได้เชื่อกูมันยิงขึ้นมาไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
แต่มันอาจจะเดินเข้ามาจับคอมึงได้นะ
ไอ้เคกูอยู่หลังอย่างพี่อังอยู่หลังนี่เออ
กูว่ากูว่ามันมีทั้งยิงทั้งโชกสแลมว่ะ
เชื่อผมดิว่าผีตัวเนี้ยมันก็เหมือนไอ้เคพี่ยิงไม่โดนหรอกเอลซูมันพี่ผมเจออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
One shot, one kill.
ว้ายยิงหัวโดนยิงหัว
มันเดินมาแล้วว่ะไม้มันเดินตามขึ้นมาว่ะ เอ้ยมีอืม
ไงพี่โดนยัง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เชี่ยโดนลากหัวคมๆเกือบตาย
หายแล้วหายแล้ว หนึ่งในสามคนนี้ใครกันหนอ
เฮ้ยมาแล้วเสียง
มาแล้วว่ะ อ่ะนะโมตัสสะ
พี่ฉายพร้อมกันนะฉายพร้อมกันนะ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเดินเบาๆดิ
มันกลัวมันกลัวไฟฉายเรามันกลัวไฟฉายเรา
มันขึ้นไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันเดินวนตรงบันไดว่ะจอยมันหามึงอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันหาจริงด้วย ไอ้
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
ตบพี่จอยเหรอ
แตกหนึ่งค่ะแตกหนึ่งค่ะ
ฉันเอง
พี่
โอ้ยเฮ้ย
พี่มันไม่ได้ชกสแลมพี่มันยิงทิ้งตรงนั้นเลย
เฮ้ย
จะไปมองหน้ามันทำไมล่ะเนี่ยกู
มาทุกคนพร้อมหรือยังครับ
อ่ะสี่มุมเมือง
จุดแล้วใช่ไหม
พวกเรา
ผมเป็นแค่คนทำพิธีไม่ได้มีความคิดอะไรกับคุณครับถ้าจะหลอกไปหลอกสาวคนนี้ครับ
ไม่ไม่คือมึงรู้ใช่ไหมว่าผีมันล่าอยู่ มึงยังจะโอเออีก
ล่ามึงอะ มันล่าคนเผาอะ
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เอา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 
อ๋อ
เอาเลยเลยนี่ไงซ้ำเซลจำเจ้าไม่ไง
อ๋อแล้วหนังสือ หนังสือติดเคิร์ดไปทุกคนไปที่โบสถ์กันไปที่โบสถ์ไปที่โบสถ์อ่ะทุกคนพร้อมหรือยังครับอยู่เป็นสักขี
อ๋อหนังสือกู
No, no, no!
ไปมาแล้วกูเผาแล้ว
เหี้ย
Nice อ๋อ ตรงหน้ากูเลย
เอา ไอเคไม่ปิดประตูด้วยทั่วเลย
พี่อัง พี่อังส่องพร้อมกันนะส่องพร้อมกันนะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว อ่ะช่วยฉายช่วยฉายช่วยฉาย
เหมือนมิสเตอร์เอ็กซ์เลย
ไม่มันกระตุกมันกระตุก มันกระตุกมันกระตุกอุ้ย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 
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
วิ่งสิวิ่งสิรอให้วิ่งสิ
แล้วพี่จอยอยู่ไหน
ขึ้นโหมดมา
หน้าเลยไหม
โอ้อยู่ไหนอะ
วิ่งสิพี่อังรอเชี่ยอะไร ไอ้สัตว์มาอยู่ข้างหน้าเลย
กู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 ไม่ยิง
มันลากผมคุ้มครองมันลากผมผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อยู่ไหน ไหนเนี่ยไอเค
กูกู
ผมหาไม่เจอ
นี่กูอยู่นี่เค
กูโดนกูโดน
หันมาหันหันเออมามามาขึ้นมา
กลับไปกลับไปอย่ากลับไปอย่ามาอย่ามา
หนังสือโยกูกูยังไม่ได้วาง
เข้าร้านเราแล้วกูเข้าร้านเราแล้วกูไปแล้วกูจุก
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่มันมาแล้ว ไอ้นี่มันตามมาแล้ว
ไปแล้วไปโดดโดดโดด
โดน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 
กลับ
รอดรอดใช่ไหมรอดใช่ไหมเมื่อกี้มันตามหลังมาเลยวะ
ใช่
ไอ้เหี้ยกลัวสัตว์
เหี้ยเมื่อกี้กูไม่เห็นนะกูได้ยินแต่เสียง
อุ๊ยผีตัวเล็กผีตัวเล็กผีตัวเล็กช่วยฉายหน่อย
พี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่ทางตัน
ประตูไหนประตูไหนประตูไหน
อ่ะ
เอ้าเผาทำเหี้ยไม่ต้องเผาอ่ะ
ประตูไหน
กูกูแค่จะกดวางไว้ที่ที่พื้นเฉยๆไอ้เหี้ยไปโดน
ไอ้เฮ้ยอยากโลกไอ้ ไปไปไป
อะไรน้ำวังจะกินน้ำส้ม
นี่หลับลงได้ไงวะ
ไปพี่ กระโดดลงไปไปทุกคนโดดจำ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 วิว
อ่ะไปก็ไปวะ
มีอะไรวะ
ไอ้เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ไหนแล้วไอ้สัสไอ้เหี้ย
ไหนวะ
กูได้ยินแล้วอ้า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 วมันบอกแล้วมันบอกแล้ววิ่งวิ่ง
กูทำอะไรเรา
ไอ้โดนลงมาเจอคน ไอ้วิญญาณว่ะพี่เอ้ย พี่วิญญาณขโมยหนังสือไอ้ปล่อยนะ อ๋อมันเหมือนไอ้นี่ป่ะพี่ลูกแมงลูกแมงมุมที่ขโมยไข่ป่ะ
เคสามสี่
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่ เผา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 
เข้ามุมนะครับเข้ามุมแล้วฉายพร้อมกันนะครับทำไมมาเข้ามุมนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันวิ่งจริงแล้ว
เซฟเซฟ
วิ่ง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 
กูกระโดดแล้วนะ
ไปแล้ว
Why are you running? Why are you running?
ถ้าวิ่งไม่หาจัดถ้าวิ่งผีไม่หาจัด
เฮ้ยมันโดดตามได้พี่อาร์ต
โดดตามได้เหรอ
มันโดดตามลงมา
เอามึงโดนเหรอ
เฮ้ยพี่มีคนโดนไหมหรอ
ไม่มีไม่มี
ตามลงมาไอ้เหี้ย
ไอ้เคโดนหรอ
ไอเคโดนเหรอ
ตายแล้ว
พี่อาร์ตช่วยหนูด้วยพี่หนูโดนโดนผีตัวเล็กหนูโดนผีตัวเล็กช่วยหนูด้วย
นี่นี่ผมช่วยผมช่วยผมช่วยเออเพราะว่าไอ้เคมันต้องโดนพี่เพราะว่ามันไอ้นี่ไงมันมีเสียงก็ทึง
มันโดดตามลงมา
อย่าหาฉันแล้วท่าท่าท่าวิ่งเป็นแบบ โอเคผมไอ้เคกูมาแล้ว
เออไม่ต้องชกกูเร็วก็ได้ไม่ต้องรีบ
ไม่ได้ไม่ได้เราจะขาดคนที่มีประโยชน์อย่างมึงไม่ได้เพื่อน
ไม่ได เฮ้ยนี่ร้านเสื้อผ้าป่ะ
ลุกขึ้นมาใช้กามลุกขึ้นมา
บ้านแรกสายมือป่ะ
อ่ะลองอ่ะอ่ะอ๋อดิ
มาแล้วกูโดนกูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
มาจะช่วยฉายจะช่วยฉายจะช่วยฉาย
เอาใจช่วยเอาใจช่วยพี่พี่ยางสู้สู้พี่ยางสู้ตาย
พี่มันชะงักแล้วมันชะงักแล้ว
ตาแดงแล้วตาแดงแล้ว
โอเค
ว้ายว้าย
ว่า
กูจ้า กูบอกแล้วให้มึงเอาคานเร็วมาไอ้ก็ไม่ฟังไอ้สัตว์
ทำไมผีทุกตัวมันเล็งกูวะ
ไปเอง
ว่าผีมันเล็งกู
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไอ้สัตว์นิ่งๆ อย่าหนีอยู่นิ่งๆไอ้แค่ไอ้สัส
เหมืองอยู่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 เหมือง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นิ่งๆนิ่งๆไอ้นี่เขาต้องการทีมงานว่าต้องการคนช่วยเหลือไอ้แค่นิ่งๆไอ้แค่นิ่งๆเดี๋ยวกูตายด้วยลุกขึ้นมา
มึงจะชวนมาเล่นทำไมในเมื่อมึงอยากจะ
เออไอสัตว์ลุกขึ้นมามึงไม่รอดหรอก
กูถาม เหี้ยกูเกือบแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งไปอ่ะ
เออพี่ผมอยากจะบอกว่ามันสับเกียร์หมาแล้วพี่ตอนนี้มันสับเกียร์หมาแล้วเกียร์หมาแบบจริง
ไม่ เรา
กูเห็น
ๆว้าวว้าวว้าว
มันวิ่งตามใครวะ
มันวิ่งตามพี่จอยไว้ไอ้เชี่ยดูมันสับดูมันสับ
ดูไอ้สับไอ้เหี้ยท่าสับแม่งฮาจริงไอ้เหี้ยท่าวิ่งแม่งฮาจริงอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างโอ๊ยเยอะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ร้อนอย่างกับไฟเออร์เธอสวยเซ็กซี่
มันขึ้นตะลูนป่ะ
เอ่อมันวิ่งมันวิ่งมาอยู่มันวิ่งมาอยู่
ยังยังอย่าเพิ่งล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 ง
เอ่ออยู่ข้างล่างเอ่อมันวิ่งไปโบสถ์มันวิ่งไปโบสถ์
กูได้คอกม้ากูได้คอกม้าแล้ว
ไอ้สัตว์กูโดนยิง
กูว่ากูว่ามันวิ่งมาหากู
พี่เป็นโง่พี่เป็นโง่ตัวนี้เป็นโง่ตัวนี้โง่อยู่ตัวนี้โง่อยู่
เราเราเอ้ยมันวิ่งเข้ามาละ
ไปยินไปรอไปวิ่งสิครับ
ไอ้กูโดดไม่ออกกูโดดไม่ลงกูโดดไม่ลงกูโดดไม่ลง
โอ้ย
ดูภาพไปเคตายเดี๋ยว
เข้ามา
ไอ้พี่พี่มันลงมาแล้วพี่มันลงมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กูแดด
มันมาแล้วมันมาแล้ว พี่ผมเฝ้าไอ้พี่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 หาโอเคป่ะเดี๋ยวผมดูผมดูให้ผมดูให้
ได้ลูกโป่งมันอยู่แถวนี้เนี่ยเจอแล้ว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 
ไปไปไปที่โบสถ์ไปที่โบสถ์
ไปดูดูพี่ดูก่อนเพราะไอ้นี่มันวิ่งมันวิ่งเร็วมาก
นี่อันนี้เราเผาไปกี่อันนี้เราเผาไปกี่เล่ม
พี่มามามาพี่ซ่อนซ่อนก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 ่อน
อยู่ข้างหน้ากู
มาแล้วสับมาแล้ว
มันซ่อน
มึง
สับ
ไม่ได้อะสิ
มึงมันซ่อนไม่ได้อะสิ
สับมาแล้ว
ถ้าเกิดมันเข้ามาร่วมกันฉายแสงโอเคปะ
มันสับมาแล้ว
พี่ มันมาแล้วใช่ใช่ไอ้มันยิงใช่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 
ไป
วิ่งวิ่ง
ยังยังต้องให้มันต้องก่อน
Another one.
โอ้ย
ไปมึงวิ่งเลยตอนนี้แหละวิ่งเลย
วิ่งเลยไอ้โชคดีไอ้สัตว์
เกมมึงจะวิ่งไปหามันทำไมวะ
วิ่งเลย
เอ้ยเหี้ยมึงยิงแล้วมึงถอยดิ
ไอ้ช่างงักเล
เมื่อกี้มันเอามือบังแล้วอ่ะ
ย
ไม่มันต้องก้มหน้าก่อนมันต้องก้มหน้า
เร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมา
วะ
ไอ้เคมึงดูมึงดูก่อนว่ายาอยู่ไหนยายาอยู่ไหน
กูมียากูมียา
โอ้โห
พี่ผมเจอบ้านในอำเภอพี่จอยพี่อัง
ใช่ใช่แต่ไอเคมันอยู่นู้น
ว้าว
เดี๋ยวกูช่วยไอเคก่อน
หลังหลังไอ้ไหม
ว้าว กระผมมาดีนะครับท่านกระผมจะนอน
ช่วยฉายแสงนะช่วยฉายแสงนะ
นอนอยู่ตรงนี้แบบไม่ไปไหนนะครับ
เออเออ
เออเออ
อ่ามันเปิดประตูเข้ามาแน่นอนกูว่าแล้ว
พี่นิ่งนิ่งอ่ะอ่ะอ่ะ
ไปละ กูไปละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
คือไอ้กล่องในอำเภอมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ผมมาดีผม
อ่ะช่วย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 
ว่ากูโดนผีตัวเล็กข้างหน้าแน่เลย
ผมโดนบังคับให้มาที่เมืองนี้ครับผมไม่ได้อยากมาครับ
นี่ไงนี่ พี่พี่
เฮ้ยผมคานอยู่นะ
กูว่ากูโดนแน่เลยวะ
พี่ผมไม่มีความกล้าในการวิ่งออกไปพี่ผมไม่กล้า
ไปต่อ
ไอ้ไม
วิ่ง
วิ่งออกไปแล้วมันวิ่งออกไป่แล้ว
<laughs> มันกลัวอะไร
เฮ้ยแต่มันวิ่งดิ ไอ้สัตว์ แล้ววิ่งไปแล้ว
พี่อังไปเจอที่โบสถ์พี่อังแล้ว
ไปไปรับไอ้จอยก่อนมันจะได้มีคนช่วยฉายแสงผี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่จะ
ว้าว
หา
go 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 go
ไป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 
ผมยังไม่โดนหลอกทุกคนอยากโดนหลอกวะเฮียแม่ง
ไอ้สัตว์มึงก็อย่าวิ่งหนีทิ้งกูดิ
ไปใช้แสงใช้แสงช่วยกูด้วย
อุ้ยเฮีย วิ่ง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 
ไปแล้วกูไปแล้ว
ไปทางนั้นก็แย่ไอ้จอยมึงวิ่งมาตัดกูทำไมนี่
เฮ้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้แสงจะ อะ
อ้า
เคยตายนะ
พี่มันเยอะเกินอ่ะมันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะมากมันเยอะมาก
ลงกูเยอะเลยเอาไหม
พี่ผมจะตายแล้วพี่ผมจะตาย
ก่อนจะหาพี่จอย
พี่มันไออ่ะผู้คุมวิญญาณเยอะมาก
ตายเหรอไอ้ไม้
วิญญาณวิญญาณมันเยอะเกินอ่ะ
ไอเคตอนนี้มึงต้องรีบชุบขึ้นมาแล้วไอเคกูพูดจริง
ฟื้นละฟื้นละฟื้นละ
เหลือไอ้ไม้คนเดียว
โอ้ยโอ้ย
ค่อนข้างน่ากลัวใช่ใช่
ไม้มึงก็ไม่ตายเลยเหรอมึงเกี่ยวใช่ไหม
เฮ้ย มึงทำได้นี่ใช่ปะ
กูตัวตึงไอ้ที่ตายหรอก
ใช่ใช่
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
ลุกขึ้น เจอจ้า
กูหมดแล้วนะอันเนี้ย
อันนี้ไม่มียาเลยอ่ะ
อันนี้คือกูหมดแล้วนะ
พี่ผมเจอยาพี่ใจชั้นสองพี่แต่ผมอยู่ทางตัน
ยาอยู่เนี้ยยาอยู่เนี้ยซ้ายมือซ้ายมือพี่จอยซ้ายมือ
ถ้ามันวิ่งขึ้นมากูก็ ตายซึ่งมันวิ่งขึ้นมาแล้วเพราะว่าหนังสืออยู่กับผมยังไงล่ะ
เข้าเข้าห้องเนี้ยเข้าห้องเนี้ยซ้ายมืออ่ะ
อ่ะ
มียาอยู่
อ่ะมันมันขึ้นไปหามึงแล้วไหม
พี่พี่จอยข้างหลัง
เออเออโอเคมันวิ่งลงมาละ
สวัสดีครับ
อ่ะแล้วมันก็วิ่งออกไปละโอเค
นี่มันร้านอะไรวะไอ้ไม้มันโจ๊กไง
กูนึกว่ามันแน่กูนึกว่ามันแน่
ยัง
ว้ายว้ายว้าย ว้าย
ตัวเล็กไล่ค่ะ หนูโดนผีตัวเล็กไล่ค่ะพี่
ไอ้โดนอีกแล้ว
พี่ไป
กูกูฉายแสงให้พี่จอยเดิน
เอาพี่พี่จอยโดนอะไรอ่ะ
ผีตัวเล็กมันเยอะมากอ่าโอเคกูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ตามกูอะ ไอ้ไม้เหลือมึงคนเดียวแล้ว
ฮะแล้วกูจะเอายามาจากไหนไอ้ พี่แล้วแล้วแล้วเหลือผมคนเดียวเหรอ
ผมโดน ใช่กูโดนตัวใหญ่
เออ
แล้วกูจะเลือกชุบใครไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอ่ะกูบอกแค่นี้
แล้วต้องคนที่มีประโยชน์ที่สุดไอ้เคมึงมา
เฮ้ย โอ้โหกูอยากชอบมึงเลย กูไม่ต้องเที่ยอะไร
ไอ้เคมึงล่อไว้แล้วกูไปชุบพี่อังโอเคป่ะเราวิ่งผ่านพร้อมกันฝ่าพร้อมกันไปเลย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  ว้ายมันมาแล้ว ว้าย ว้ายอ้าวอ้าว ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาอยู่ข้างบนเหรอ
มันโดนไล่ยิงรัวๆเลยวะ
ไอสัตว์ตัวเล็กฆ่ากูตาย อันนี้คือเราตุยหมดเลยวะ
พี่ผมวิ่งผมวิ่งติดเสา ครับก็อย่างที่เห็นนะว่า <coughs> พวกเราก็แสดงค่อนข้างเนียนนะผมให้ทุกคนได้รู้ว่าผีตัวนี้น่ากลัวนะครับ
หัวแห้งเลยสัตว์ ผลประกอบการวันนี้กูโดนไปทั้งหมดเจ็ดรอบโอ้โห
ไอเคแกล้งตกใจไปเจ็ดรอบอ่ะทุกคนคิดดูดิผมแกล้งรอบเดียวแต่ผมเล่นใหญ่ไงผมเล่นใหญ่
เนี่ย